สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ คลิปนี้ผมมาสรุป แล้วก็เจาะตัวเน้นลาวพัฒนาให้นะครับผมก็เมื่อวานผม ลงแค่ ตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะให้แต่ไม่ได้เน้นให้เนาะ วันนี้ก็จะมาสรุปเน้นให้ว่าตัวไหนเด่นตัวไหนที่เราควรจะเล่นกันนะ สำหรับ ชุดเน้นตัวเน้น แล้วก็ตัว3ตัวชุด3ตัวนะ มาดูตัวเด่นตัวเดียวก่อนเลยเนาะไฮไลท์สำคัญก็คือชุดเน้นตัวเดียวของผม วันนี้เดี๋ยวผมขอเลื่อนขึ้นอีกนิดนึงนะ อย่างรอบที่แล้วผมให้9กันนะ4กับ9เนาะงวดที่แล้วเนาะงวดก่อนก็เน้น4ก็เข้าไป4งวดที่แล้วเน้น4กับ9ให้จับวินในตารางเนาะ9ก็เข้าไปที่ล่างเนาะ97สำหรับเน้นตัวเดียว ขอให้เน้นเข้าก็แล้วกันนะเน้นตัวเดียว ถ้าใครจะจับวิ่งรูดนะผมให้ไปที่เลข อันนี้คือเน้นตัวเดียว เน้นตัวเดียวของผมนะ ก็จะเป็น เลข6ขอให้เน้นเข้าก็แล้วกัน <laughs> เน้นตัวเดียวก็คือเลข6ถ้าใครชอบรูดนะเลข6นะ เลข6มันก็จะอยู่ในสูตรนั้นมันมีอยู่แล้วเนาะ สูตรนั้น แล้วก็มาดูในสูตรนี้ที่ผมให้ไปเนาะก็จะมีอะไร6อะไร ก็จะมี3ตัวอย่างนั้นอย่างดูตามสูตรแล้วเนาะ เน้นเลข6เนาะตัวเด่นของเราก็คือ4 5 6นะ4 5 6 3ตัวนะ แล้วก็ตัวประกบก็จะมี2 3 4 4 5 6คือตัวยืนผมเน้นไปที่หลักหน่วยหลักหน่วยนะ ชอบบนนะงวดนี้หลักหน่วยเนาะอาจจะมาบนเหมือนเดิมนะมั้ย2-3งวดมาบนนะ4 5 6เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะ <coughs> แต่ผมเน้นไปที่หลักเลข6เนาะ เลข6ก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี3ชุดนี้2 6 36แล้วก็46นะ อันนี้คือตัวเน้น26 36 46ผมเน้นเลข6นอกนั้นเป็นตัวรอง เบิ้ลจะมาไหมผมคิดว่านี่ไงตัวเบิ้ลมันจะมี44ก็ ผมให้เปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะงวดนี้แป๊บหนึ่งผมขอจิบกาแฟนิดนึงนะ <laughs> ผมให้เปอร์เซ็นต์เบิ้ลน้อยก็ติดไว้ก็แล้วกันก็จะมี ตัวหนัก3ชุดนอกนั้นเป็นตัวรองจับไว้บนล่าง อาจจะเยอะไปนิดนึงเนาะก็ไม่ จะจับ6ตัวให้ก็มันก็จะยาก <laughs> นะอันนี้คือตัวเน้นก็คือหนัก อย่างสูตรนี้เราได้1 2เนาะวิธีการคิดว่ามันจะมายังไงก็1กับ2 1กับ2 2มันก็จะมาชนกับตัวนี้ที่ผมลงให้เนี่ย ก็ชอบ ชุด3ตัวมาดูชุด3ตัวก่อนนะว่าจะจับยังไงชุด3ตัวผมชอบ ระหว่างหลักร้อยนี่ผมยังชั่งใจอยู่ระหว่างว่า7กับ9อะไรดีผมขอเลือกเลข9ก็แล้วกันนะ ถ้าจะจับ หลักร้อยมาใส่นะผมขอเลือกเลข9อ่ะระหว่างเลข9หรือมันจะมา ขอตัดใจเลือกเป็นเลข9ก็แล้วกัน926 936แล้วก็946โอเค ผมขอเลือกเลข9มา946 936 926นะ ชุด3ตัว ชุดที่ชอบที่สุดในบรรดา อันนี้ในบรรดาเลข3ตัวนี่นะ ผมก็จะชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าเนาะ ระหว่าง4เดี๋ยวนะระหว่าง4กับ3ผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่า936กับ926ชอบ936 926เยอะกว่า946เนาะ สองชุดที่ชอบเนาะก็ ไม่รู้ว่าจะมาชุดไหนแต่ก็ชอบส่วนตัว936 926โอเค46ก็สวยอยู่ ไม่แน่36รอบก่อนก็มาแล้วนะ แต่26ยังไม่โผล่6ช่วงนี้6เดินดีมากเลยอะ ระหว่างอะไรนะ5 6 7หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือ6 7 8มัน วนๆกันมาอยู่นี่แหละเปลี่ยนสลับบางครั้งก็มาเลขพี่น้องอย่าง6 7งวดที่แล้วอ่ะ วันนี้ก็คิดว่า6อาจน่าจะยังมาอีกเนาะ ถ้าเลขพี่น้องอย่างที่ผมไม่ได้จับ3ไม่ได้จับ5 6ให้อ่ะ <laughs> นี่5 6มันอยู่ในตารางนะ ผมก็เน้นชุดเดียวก็คือเลขเน้นตัวเดียวก็คือเลข6เนาะเลข6 6จับวิน หรือถ้าใครจะชอบแบบรูดมาดูแบบนี้ก่อนถ้าชอบแบบรูดนะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งถ้าชอบเลข6ตัวเดียวเลยเนาะถ้าไม่เกี่ยวกับไอ้ตัวอื่นก็จะมี อันนี้คือ ผมจับตามหลักให้เลยนะ เลข6จับวินจับวิ่งอะไรเงี้ยผมก็จะให้1 6 2 6 3 6 0 6ผมไม่มองนะ4 6 7 6มาแล้วผมไม่ให้นะ5 6 6 6 6 8แล้วก็6 9อันนี้ มันไกลไปนิดนึงป่ะ มองเห็นกันไหม6 9มันอยู่ริมอ่ะ โอเคนะขอปรับกล้องนิดนึงนะไกลไปนิดนึงอ่ะ โอเคมองเห็นกันแล้วเนาะ โอเคครับ อันนี้คือชุดวินจับรูดนะถ้าใครชอบ6แบบว่าไม่ชอบ3ตัวที่ผมเน้นให้2 6 3 6 4 6ไอตัวที่ผมเน้นอ่ะในสูตร ที่นั่นให้ก็จะมี2 6 3 6 4 6อันนี้คือ3ชุด นอกนั้นถ้าจะจับ6อีกผมชอบนี่6 9 6 9ที่ผมไม่ได้จับให้ แล้วก็จะมี5 6เนี่ยเลขพี่น้องที่ผมกลัวคิดว่าอาจจะมามีสิทธิ์ ก็คือ5 6นอกนั้นก็ไม่เน้นเท่าไหร่ ถ้าชอบเน้นตัวเดียวของผมคือเลข6 2 6 3 6 4 6 5 6แล้วก็6 9 1 2 3 4 5อันนี้คือ3ตัวนี้คือตัวที่ผมเน้นสุดแล้วเนี่ยอยู่ในสูตรก็คือ เน้นที่สุดก็คือชุดนี้3ชุดนี้ นี่คือตัวเน้น2 6 3 6 4 6 5 6 6 9เป็นตัวรอง อีกตัวหนึ่งที่16มันคือมาแล้วมันไม่น่าจะมาอีกมั้ง <laughs> คือมันเรียงมาแล้วตอนนี้มี16อะไรวะ36ก็มาแล้วก็ไม่แน่ใจอาจจะมาอีก76ก็มาแล้ว เขาจะเหลือนี่แหละ2 6 3 6 4 6ที่ผมชอบ อ่ะอันนี้ตัวรองนิดนึง2ตัว โอเคนะครับวันนี้ก็มาเน้นย้ำตัวเดียวตัวที่ชอบให้ก็คือเลข6ที่ผมมองแล้ว มันน่าจะมา แล้วก็ลองไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะว่าตัวเด่นของผมให้ มันโอเคไหม สำหรับ3ตัวนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีมาเนี่ย4 5 6 4 5 6ซึ่งสูตรมันเดินดีอยู่แล้ว อันนี้ก็คือใน ตารางที่ให้จับวินก็คือผมให้เลข6ตัวเดียว อ่ะนี่คือตัวเน้น นอกนั้นเป็นตัวรองหมดเลยนะ2 4 2 5 3 4 3 5 4 4 4 5ติดไว้ปลายนวมเผื่อกันพลาด เผื่อไอ้นี่ไม่มามันก็อาจจะมาตัวนี้ อ้าวโอเควันนี้ เน้นๆแบบเจาะลึกให้2ชุดนี้สวย จัดไปครับงวดนี้6ตัวเดียว ฟันเลยเน้นตัวเดียวมาหรือเปล่า จะฟันโชะหรือฟันแป๊ก <laughs> โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ เป็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำสูตรดีๆให้ เพื่อนๆดูต่อไปนะครับผม